มาวันนี้นะครับ อี พี สองนะ วันนี้เราจะไปบินแพทเก่านะครับ โดยใช้ Mavic สี่ Pro ไปไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปเลย ไปเดี๋ยวดู setting กันนะครับ โอเคนี่แหละ ไปต่อไปแบบเร็วๆเหมือนเดิมนะครับ ดูเมืองแพทเดิมนะครับ นี่ซิม นี่ ไปดูพลังการกลับบ้านของมัน ของเจ้า Mavic สี่ Pro นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเข้าไปซอกเล็กๆดีกว่านะ ดูพลังการกลับบ้านของมันนะ เราไม่งบไม่ถึงนะครับ เราก็เล่นอย่างนี้เอา พวก setting อะไรอื่นๆมันยังมาไม่หมดนะ โหมดอะไรต่างๆนะครับ ผมชอบเข้าไปซอกเล็กๆเนี่ย อืม อ่ะ นี่ ไป นายกลับบ้าน เบิร์บ ไป ทางที่ดีที่สุดของฉัน มีเลี้ยว คดเป็นงู สั้นๆนะครับ คลิปนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันครับ <laughs> Let's go.
อันนี้ผมต่อไมค์ไร้สายอยู่นะทุกคน ต่อกับรีโมทเลยนะ แต่ไม่ใช่แบรนด์แท้ของ DJI นะครับ แต่ผมถามเขาเลยเขาบอกว่าใช้ของไมค์ DJI ได้เลยของแท้ของเขา อันนี้ผมของอีกแบรนด์หนึ่งนะ ก็ใช้ได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าตอนบินจะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยววันหลังจะมาลองให้ดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะ ไป วันนี้อันนี้แหละ บุยบุย